มีเพจกองทัพลาวเพจหนึ่ง ออกมาโพสต์บอกว่า ทางการลาวควรประสานงานกับเจ้าหน้าที่ไทย เพื่อขอตัวคนไทยที่กดแชร์ภาพผู้นำลาว วิจารณ์ผู้นำลาว มาดำเนินคดีในประเทศลาว โอ้โห ลาวสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาสามทุ่มทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนหนึ่งครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดสำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับพี่น้องมีประเด็นอ่ามีเพจกองทัพลาวเพจหนึ่งแล้วก็เพจนี้ค่อนข้างโพสต์ เกี่ยวกับประเทศไทยบ่อยนะครับแล้วก็ ให้ร้ายประเทศไทยนะครับ อ่ามีโปรไฟล์เขานะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับอ่า อันนี้นี่เป็นชื่อเพจแล้วก็เฟซเขานี่เป็นภาษาลาวนะครับ ชื่อเวียงชัยแอลี่นะครับผมอ่านเป็นสำเนียงไทยให้นะครับ แล้วก็เอารูปนายพลที่อยู่รัสเซียนะครับนายพลใหญ่ของคอมมิวนิสต์เขานะครับเอามาขึ้นโปรไฟล์ เขาก็คงคิดว่ามันจะทำให้เขาแบบมีโปรไฟล์ที่ดีมี power นะครับ ก็คิดในแบบบ้าๆของลาวไงนะครับ เขามาโพสต์ลงนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงเขาบอกว่าทางการสปป.ลาว ควรประสานงานกับฝ่ายไทย ให้ส่งตัวคนไทยที่แชร์ภาพนายกลาว ประธานาธิบดีลาว มาให้ลาวเพื่อดำเนินคดี เพราะเป็นการวิจารณ์ผู้นำพรรครัฐของลาว นะครับคือแค่ว่าเรียกร้องนะครับเขาเรียกร้องไปที่หน่วยความมั่นคงของลาว นะครับให้ส่งตัวคนไทยคนไหนที่กดแชร์ภาพผู้นำลาววิจารณ์ผู้นำลาวหรืออาจจะเกิดจากความคิดของพี่น้องคนไทยเองที่ไปคอมเมนต์เกี่ยวกับผู้นำลาวในทางที่เสียหายหายเนี่ย ให้ขอตัวคนไทยเนี่ยส่งไปลาวเพื่อดำเนินคดีนะครับ เวลาผมอ่านสิ่งที่เขาโพสต์นะครับเป็นภาษาลาว แล้วก็ สิ่งที่เขาคอมเมนต์นะครับ ผมคิดว่าเขาหลงตัวเองเกินไป นะครับแล้วก็เขาสำคัญตัวเองเกินไปนะครับเขาก็คงคิดว่าลาวเนี่ยมี power มีความสำคัญในสายตาประเทศอื่นๆขนาดนั้นถึงจะต้องไปทำตามสิ่งที่เขาเรียกร้องมานะครับ เขาเรียกร้องในประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ เรียกร้องมาที่ประเทศเสรี เขาก็คงจะทำตามมั้งนะครับ คือความคิดแบบลาวไงลาวแดงไงนะครับ ทำไมเขาถึงโพสต์แบบนี้นะครับ เพราะว่าคือเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีสื่อในประเทศไทยแล้วก็ยูทูบเบอร์ไทยแล้วก็รวมทั้งผมด้วยนะครับหลักๆคือสื่อท็อปไลน์นะครับอ๋อท็อปนิวโทษทีนะฮะท็อปนิวส์อ่าเขานำเสนอเกี่ยวกับหนุ่มรปภคนลาวที่ทำคลิปออกมาขู่นักท่องเที่ยวไทย แล้วก็วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ไทยนะครับ จากนั้นมานะครับก็มีสื่อไทยเอาไปนำเสนอเพราะว่าเป็นสิ่งที่คนไทยเขารับไม่ได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องใหญ่กว่าการเมืองเขาก็นำเสนอกันวิจารณ์กันล่าสุดก็มีข่าวนะฮะหนุ่มรปภคนนี้ถูกจับนะครับถูกจับแล้วส่งตัวให้ไทยอ่ามาดำเนินคดีนั่นนี่นะครับอ่ะทีนี้เขาก็เรียกร้องนะครับกลุ่มคนไทยที่วิจารณ์ผู้นำลาวแล้วก็แชร์ภาพคนที่วิจารณ์อ่าส่งตัวคนไทยไปดำเนินคดีตอนนี้คือเขาเปรียบเทียบผู้นำลาวของเขาเนี่ยเท่ากับสถาบันกษัตริย์ไทยเลยนะนะครับจริงๆแล้วผู้นำลาวนะครับคือหมาตัวหนึ่งนะครับผมนี่ด่าทุกวันนะครับวิจารณ์ทุกวันด่าทุกวันนะครับเป็นผู้นำที่ไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีวุฒิภาวะในการเป็นผู้นำเลยนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือว่าพี่น้องคนไทยกลัวถูกจับส่งกลับไปลาวไม่กล้าคอมเมนต์ไม่กล้าวิจารณ์ไม่กล้าแชร์แล้วนับจากนี้เพราะว่านายพลใหญ่เขาออกมาขู่ไงนะครับออกมาขู่คือมันเหมือนหมาเห่าใบตองแห้งนะครับอ่าคือผู้นำหรืออ่าคนที่ออกมาโพสต์แบบนี้นะผมเข้าใจนะครับว่าเป็นนายพลนายทหารใหญ่ในสปป.ลาวนะครับอ่าไม่งั้นก็เป็นพวกทางการลาวนี่แหละนะครับเพราะว่าคือถ้าเป็นคอมเมนต์แบบนี้นะครับประชาชนคนลาวทั่วๆไปเขาไม่ไร้สาระที่จะมาคอมเมนต์เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เพราะประชาชนคนลาวจริงๆนะครับที่จะมาสนใจเรื่องการเมืองขนาดนี้เนี่ยคือน้อยมากๆแต่ในเพจนี้เฟซนี้คือไปคอมเมนต์ไปทั่วนะครับคือคอมเมนต์โดยที่ไม่รู้เรื่องว่าการที่คอมเมนต์ไปเนี่ยคนไทยเขาอ่านรู้เรื่องไหมนะครับทำไมคนไทยบางคนเขาไม่ตอบนะครับแต่ก็ดันนะครับดันไปคอมเมนต์ไปทั่วนะครับตามความคิดไปไปมามาเวลาที่คนไทยเขาไม่ตอบคอมเมนต์หรือเขาไม่ตอบโพสต์ที่โพสต์ลงใช่ไหมครับคือคนไทยเขาอ่านไม่ออกใช่ไหมอ่าก็คิดเหมือนเขมรไงคิดว่าคนไทยโง่ไม่ฉลาดนะครับอ่านภาษาลาวไม่ออกนะครับคิดว่าภาษาลาวภาษาเขมรนี่มันสำคัญที่คนไทยจะต้องรู้ด้วยด้วยเหรอครับนะฮะเออถ้าเป็นอังกฤษนะครับฝรั่งมันก็ไปอีกอย่างนะครับอันนี้คือภาษานี้นะ search หาใน Google search หาชื่อนายกหรือคณะรัฐมนตรี ยังไม่ขึ้นรูปภาพเลยนะครับอ่าแล้วคอมเมนต์มันด้วยนะครับในกลุ่มคนลาวที่เป็นพวกสายคอมมิวนิสต์พวกสุดโต่งไงนะฮะ ก็มามาแสดงความคิดเห็นคนลาวหลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเออใช่นะครับคนลาวบางคนปากดี น่าจะส่งกลับมาลาวบ้างนะครับอยากเจอเหลือเกิน นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าส่งตัวมาลาวเนี่ยคือน่าจะไม่ต่ำกว่าล้านคนนะฮะก็คือหลายคอมเมนต์ในภาษาลาวก็มาคอมเมนต์กันนะฮะ อ่าอยากได้ตัวคนไทย คนไทยเขาปกครองในในระบอบเสรีนะครับเขามีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์เขามีสิทธิ์ที่จะเสพข่าวไหนก็แล้วแต่เขามีสิทธิ์ที่จะแชร์เขาชอบอันไหนเขาอยากแชร์คุณจะไปดำเนินคดีกับเขา คุณจะใช้อำนาจเหมือนที่คุณอยู่ในสปป.ลาวใช้กดขี่ประชาชนคนในประเทศตัวเอง และจะเอากฎหมายในลาวมาดำเนินคดีกับคนไทยมาจับคนไทย นะครับคิดได้ยังไงนะฮะผมไม่รู้ว่าเขาเอาสมองส่วนไหนคิดนะครับ ประเทศลาวเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ยากจนนะฮะผมอยากจะฝากบอกด้วยนะครับว่ายากจน ลาวไม่ได้สำคัญในสายตาประเทศอื่นเลยนะครับมันก็เป็นแค่ประเทศขอทานประเทศหนึ่ง ที่ไม่ได้มีความเจริญขนาดนั้นนะครับ ถ้าประเทศอื่นไม่เข้าไปช่วยเหลือโดยเฉพาะประเทศไทยไม่เข้าไปช่วยเหลือนะครับลาวก็จะไม่มีถนน ไม่มีไฟฟ้าด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนไฟฟ้านะครับก็มีแต่นักธุรกิจไทยเข้าไปลงทุน นะครับการสร้างถนนเหมือนกันนะครับเป็นสิ่งที่น่าอายมากๆกู้เงินประเทศไทย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเสร็จยังไม่พอนะครับ ต้องมาจ้างนักนักวินักวิศวะของไทยนะครับ หรือว่าช่างของประเทศไทยนะไปทำถนนให้อีกนะครับอะไรที่ไม่พึ่งประเทศไทยบ้างนะครับแล้วยังเสือกมาปากดีนะครับมาคอมเมนต์ทางการลาวควรขอประสานงานส่งตัวคนไทยกลับมาให้ลาวนะครับลาวสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะ <laughs> ตลกนะครับ นี่แหละครับเป็นความคิดแบบลาวๆไงนะครับความคิดแบบลาวแดงไอ้พวกไร้การศึกษานะครับ ไม่มีความเจริญไม่มีการพัฒนาสักทีนะฮะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาสวัสดีครับสบายดี